โอ้โห เอาออกไงเนี่ย <laughs> อึ๊บ โอ้โห เป็นพวงเลย โอ้โห มาเป็นกอเลย โอ้ มาเป็นต้นเป็นรากเลย บางคนเสียดาย อู้ทำไมไม่ตัดขาเห็ดทิ้งรากทิ้งเชื้อมันไว้ ไม่ต้องห่วงค่ะ เห็ด suppilovahvero เชื้อเห็ด เต็มป่าจ้ะ ไม่ต้องห่วง เยอะ เย็นเจี๊ยบ <laughs> ควนออกปากพร้อม เย็นเจี๊ยบเลย ผลไม้แช่แข็งจ้ะ อืม เห็นควนออกปาก Pinja บ่ อากาศหนาวค่ะ หนาว หนาวติดลบหกองศา แต่ว่าใส่เสื้อผ้าหนาจ้ะ อืม หนาว หนาวด้วยพี่น้องว่าเป็นหยังเนาะเดี๋ยวก็สิได้กลับประเทศไทยแล้วเนาะจ้ะเนาะ อืม เดี๋ยวก็สิได้กลับแล้ว เอาถุงมาใส่เห็ด ไปเดี๋ยวขออนุญาตหาเห็ดต่อกันเด้อจ้า ทุกคน Pinja เจอเห็ดแล้วจ้า อือหือเห็ด suppilovahvero นะคะ เห็ดดำจ้า นี่ยังมีอยู่เลยนะคะ นี่เรามาดูกัน โอ้ยเห็ดแข็ง อือเห็ดแช่แข็งนะคะ แช่แข็งกับอากาศที่ติดลบหกองศา อือหือ Pinja นี่ ป๊าด พี่น้อง เห็ดยังสามารถกินได้นะคะ นี่ เดี๋ยวน้ำแข็งก็ออกจ้ะ น้ำแข็งละลายก็กินได้ นะจ๊ะ <laughs> แข็งจ้ะ โอ้ <laughs> พี่น้อง เห็ดแข็งจ้ะ ป๊าด <laughs> ตลกเนาะ อือหือ แข็งขนาดเลยเห็ด มันหักจ้ะ เพราะว่าเห็ดเห็ดแข็งเนาะ เห็ดหนาว <laughs> เห็ดยังแข็งเนี่ยสิออกมาเป็นกลุ่มเด้อ อู้มันสิแตก อู้ <laughs> เห็ดแช่แข็งจ้ะพี่น้อง กินได้เด้อจ้ะ กินได้ Pinja เอาไปตากแห้งต่อจ้ะ เอาไปอบแห้ง เอาไปฝาก เอฟ ซี นี่ แม่พี่น้อง แต่ว่าหลังจากวันนี้ไปหิมะจะตกหนักขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ โอ้อันนี้แข็งโพด หิมะสิตกหนักขึ้นมาเรื่อยๆ อืม สิตกประมาณ ทุกมื้อแล้วก็สิตกหนาขึ้นจ้ะ สิมาแหวก หิมะหาเห็ดบ่ได้แล้วเด้ อืมตอนนี้มันตกบ่ทันหลายจ้ะ ตกบ่ทันหลายก็ หาเห็ดได้อยู่ นั่นมียาถุงมาใส่ อีกกองนึง <laughs> เบิ่งนี่นะ อู้ อู้ โอ้ยเบิ่งนี่นะ <laughs> พี่น้องเอ้ย เห็นชัดบ่จ้ะ เห็ดแช่แข็ง เห็ดดำ เห็ด suppilovahvero นะคะ เห็ดอันนี้เป็นเห็ดยอดนิยม มีขายทุกห้างสรรพสินค้าเลย มีขาย ทุกห้างสรรพสินค้าเลยนะคะ แซ่บ ค่ะ ขายดีพร้อมด้วยเนี่ย อืม Pinja สิเอาไปตากแห้ง โอ้โห ดูสิทุกคนนะ อีก นี่อีกนะคะ เอ้ยเนาะ <laughs> เห็ดแข็ง โอ้ย พี่น้อง อือหือ อือหือ เห็ด เห็ดแช่แข็ง แม่ อากาศติดลบหิมะตก ไม่เคยเป็นอุปสรรคสำหรับ Pinja จ้ะ เออ เป็นคนมักป่านะจ๊ะ <laughs> มันหนาวยาวนานโพดประเทศฟินแลนด์ โอ้โห ดู เดี๋ยว Pinja จะไป มันตัดขาบ่ได้หรอกค่ะ มันแข็งโพด <laughs> อู้ย ตรงนั้นอีก นั่นแม่ เห็นบ่น่ะ อู้ เอาอีก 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 อู้ เสียงเปาะ ดู ยาวเลยค่ะ อันนี้ดอกน้อย อืมหัก เนี่ย หักเฉยเลย อึ๊บนั่นหักอีกแล้ว โอ้ยมันแข็งเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยหักอืม อืม อืม โอ้โห เอาออกไงเนี่ย <laughs> อึ๊บ โอ้โหเป็นพวงเลย โอ้โหมาเป็นกอเลย โอ้ มาเป็นต้นเป็นรากเลย บางคนเสียดายอู้ทำไมไม่ตัดขาเห็ดทิ้งรากทิ้งเชื้อมันไว้ไม่ต้องห่วงค่ะเห็ด suppilovahvero เชื้อเห็ด เต็มป่าจ้ะ ไม่ต้องห่วงนะคะเชื้อเห็ดเยอะอืม หลายเชื้อเห็ดนี่ ไม่ต้องห่วง แข็ง อากาศแช่แข็ง อู้ อู้ <laughs> อู้ นะ อู้ธรรมชาติจริงๆเนาะคะ เออ Pinja นี่เป็นคนที่มักหลายหลายเอ็ด เห็นบ่งามบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถอนมาเป็นตอเป็นตอเลย นี่อีก อู้ มันสิหักเนี่ย อือ มันสิหักเนี่ย โอ้ เห็นไหมเวลาที่เราถอนนะ เห็นไหมก็จะมีเชื้อเห็ดแบบเนี้ย แล้วก็งอกที่เดิมทุกปีนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าเห็ดจะวายนะคะ เห็ดไม่วายค่ะ เห็ดไม่คือเก่า เออสะอวนนะจ๊ะงามคักงามแม่นนะจ๊ะ นู่นอยู่ผลอีก ตรงอีกนู่นอีก มันจะอยู่ตำหญ้ามอดจ้ะ อืม เดินดีๆนะมันสีเดียวกับใบไม้จ้ะ เดินดูดีๆ เดินเตลิดเดินเหยียบเห็ดเด้อ เห็ดแข็ง เออ เถาแล้วเห็ดอันนี้ โอ้ กรอบเลย ฮะ โอ้โหเห็ดแข็ง โอ้อันนี้เถาแล้วโอ้ ฮะ เถาร้ายแล้วพี่น้องอันนี้ โอ้ย จีหักได้นี่แต่หักบ่ได้ มันแข็ง เออ แต่ว่าไม่ต้องห่วง เห็ดแบบนี้ถ้าว่าแข็งแล้ว เอาไปแช่อันนี้อันนี้ก็เถาแล้ว Pinja บ่เอาดอกจ้ะ เอาไปแช่เอ้ยไม่ไปแช่เอาไปใส่กระทะซื่อๆนี่ก็ มันจะเป็นรูข้างในเนาะ ถ้าว่าเถาแล้วมันมักเป็นรูจ้ะ ถ้าเผาแล้วมันมักเป็นรูข้างใน เออ บางคนเขาก็ฉีกขาดูก่อนเขาย่านไปมีอันถากอยู่ข้างใน นอนอยู่ข้างใน แต่เห็ดอันนี้บ่ค่อยมีนอนหรอกจ้ะ อือหือ อือหือ เห็ดแช่แข็ง Pinja สิไปตัดขาอยู่บ้าน อืม สิไปตัดขาอยู่บ้านเพราะว่ามันยังแข็งอยู่ตัดบ่ได้จ้ะ เอาถุงมาใส่ เบิ่งเอาถุงมาใส่ เห็ดแช่แข็ง Pinja Pinja ไปตัดขาอยู่บ้าน งามขนาดเลย อึ๊บ โอ้ เต็มแล้ว สิเต็มถุงแล้ว แข็งนะจ๊ะ เห็ดแช่แข็ง หมดแล้ว อย่าว่าบ่มีเด้อพุ่น นั่นอีก ฮะ หลายหลาย อยู่ป่านานไม่ได้แต่มันหนาวเห็นแดดส่อง Pinja บ่เนี่ย ที่ว่ามาเก็บนี่เพราะว่าแดดออกจ้ะ ปกติเดือนนี้มันจะมืด เนาะจ้ะอย่างที่บอก โอ้ย <laughs> ต้องเอามีดมา โอ้ยพี่น้องอู้ หัก เสียดายป่ะพี่น้องเสียดายค่ะไม่ต้องเสียดายดอก พ่อได้กินอยู่เนี่ย งามอยู่งามอยู่ ไม่ได้ถอนกวดกวดคือสมัยหน้าร้อนนะจ๊ะ อันนี้เห็ดหน้าหนาว อืม เห็ดหน้าหนาว นั่นโดนนิดนึงก็หักแล้ว มันแข็ง นั่น เห็ดแช่แข็งพี่น้องเอ้ย อืม เห็ดแช่แข็ง พูดนะ <laughs> กรอบค่อยเบิ่งคิ้วใหญ่ย่นให้เบิ่ง กรอบได้ยินเสียงบ่ โอเคเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ได้แล้ว ครึ่งถุงครึ่งถุงจ้ะ จักหน่อยอยู่จ้ะเนาะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เลยจ้ะเนาะอืม หนาวแล้ว Pinja หนาวแข็งแล้วจ้ะยุนปานโดนบ่ได้จ้ะควนก็ออกปาก ควนออกปากเลยจ้ะเนาะ มีแสงแดดแสงตะวันอยู่จ้ะแต่ว่าอยู่ป่านานไม่ได้นะคะคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์และกดแชร์กับ Pinja ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Pinja ในคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบายไปเรียบหนาว ได้แล้วปั่นซานตาคลอสแล้วจ้ะที่ถือไม่ใช่ซานตาคลอสนะคะ เป็นซันตา Pinja จ้ะซันตา Pinja ซันตา Pinja พี่น้องบ๊ายบายค่ะทุกคนกลับบ้านแล้วหนาวแล้วจ้า